คลิปเสียง พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร มี5ฉบับที่แก้ไข ปัจจุบันเป็นฉบับที่5 ฉบับที่2ที่มีการแก้ไข พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับที่2 พ.ศ. 2535 ภูมิพลอดุลยเดช ปร.ให้ไว้ณวันที่ 20 พฤศจิกา พ.ศ. 2534 เป็นปีที่ 46 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นไว้โดยคำแนะนำและคำยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดังต่อไปนี้ มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร ฉบับที่2 พ.ศ. 2534 มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2534 เป็นต้นไป มาตรา 3 ให้ยกเลิกความในมาตรา 112 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2528 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา 112 กรุงเทพมหานครมีอำนาจออกข้อบัญญัติเพื่อเก็บภาษีอากร ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นไม่เกิน10%ของภาษี และค่าธรรมเนียมประเภทใดประเภทหนึ่ง หรือทุกประเภทต่อไปนี้ 1. ภาษีธุรกิจเฉพาะตามประมวลกฎหมายรัษฎากร 2. ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุราตามกฎหมายว่าด้วยสุรา ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเล่นพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน ในการเสียภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้ เศษของ1 บาทให้ตัดทิ้ง ภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้ให้ถือเป็นภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น มาตรา 4 ให้เพิ่มข้อความต่อไปนี้ในมาตรา 112 ทวิ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพ พ.ศ. 2528 มาตรา 112 ทวิ กรุงเทพมีอำนาจออกข้อบัญญัติเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยให้กำหนดเป็นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม เพิ่มขึ้นจากอัตราที่เรียกเก็บตามประมวลรัษฎากรดังต่อไปนี้ 1. ในภาษีในกรณีที่ประมวลรัษฎากรเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา0%ให้กรุงเทพเก็บในอัตรา0% 2. ในกรณีที่ประมวลรัษฎากรเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราอื่น ให้กรุงเทพมหานครเก็บ1ในอัตรา9ของ อัตรา9ของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่เรียกเก็บตามประมวลรัษฎากร ภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรานี้ให้ถือเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มตามประมวลรัษฎากร มาตรา 5 ในระหว่างที่กรุงเทพมหานครยังมิได้มอบให้กรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อกรุงเทพมหานครตามมาตรา 116 แห่งพระราชบัญญัติ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพ พ.ศ. 2528 ให้กรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อกรุงเทพมหานคร เพิ่มขึ้นอีกเท่ากับอัตราภาษีมาตรา 112 ทวิ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้ การเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มของสรรพากรตามมาตรานี้ให้ถือว่ากรุงเทพได้มอบให้สรรพากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อกรุงเทพมหานครมาตรา 116 มาตรา 6 ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาราชการ ตามพระราชบัญญัตินี้ผู้รับสนอง พระบรมราชโองการนายอนันต์ปันยารชุน นายกรัฐมนตรี หมายเหตุเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ เนื่องจากพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 30 พ.ศ. 2534 ได้ยกเลิกภาษีการค้าและได้นำภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีธุรกิจเฉพาะมาใช้แทนสมควรปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครในส่วนที่เกี่ยวกับรายได้เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ภาษีดังกล่าวจึงจำเป็นต้องตราเป็นพระราชบัญญัตินี้ ที่เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติฉบับที่ 3 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครฉบับที่ 3 พ.ศ. 2539 ภูมิพลอดุลยเดช ปล.ให้ไว้ณวันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2539 เป็นปีที่ 51 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยเป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นไว้โดยคำแนะนำและคำยินยอมของรัฐสภาดังต่อไปนี้ มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครฉบับที่ 3 พ.ศ.
2539 มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้ให้บังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา 3 ให้ยกเลิกความในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา 12 บุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 1. มีสัญชาติไทย แต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้รับสัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปี 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันจนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 90 วัน มาตรา 4 ให้ยกเลิกวงเล็บ 2 ของมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 มาตรา 5 ให้ยกเลิกในมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพ พ.ศ. 2528 และให้ใช้ความต่อไปนี้ มาตรา 16 บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครคือ 1. ติดยาเสพติดให้โทษ 2. เป็นบุคคลล้มละลายซึ่งศาลยังไม่สั่งให้พ้นจากการคดี 3. เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามมาตรา 13 วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 5 4. ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกจำคุกอยู่โดยหมายศาล 5. เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึง 5 ปีในวันเลือกตั้งเว้นแต่ความผิดอันได้กระทำโดยประมาท 6. เป็นบุคคลหูหนวกเป็นใบ้ 7. เป็นสมาชิกซึ่งมีหน้าที่ทางนิติบัญญัติสมาชิกสภาท้องถิ่นคณะผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น 8. เป็นผู้รับสมัครเลือกตั้ง เป็นสมาชิกซึ่งมีหน้าที่ทางนิติบัญญัติสภาท้องถิ่นคณะบริหารท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น 9. เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ 10. เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือของราชการส่วนท้องถิ่น 11. เป็นบุคคลซึ่งทางราชการหรือรัฐวิสาหกิจไล่ออกปลดออกให้ออกหรือเลิกจ้างเพราะทุจริตต่อหน้าที่ หรือถือว่าการกระทำทางทุจริตและประพฤติมิชอบในวงการ 12. เป็นผู้ถูกถอดถอนให้ออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถึงวันที่รับสมัครเลือกตั้งยังไม่ครบ 4 ปี 13 เป็นผู้ถูกให้ออกจากตำแหน่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครตามมาตรา 23 ถึงวันรับสมัครเลือกตั้งยังไม่ครบ 4 ปี 14 เคยต้องคำพิพากษาคำสั่งของศาลให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ ผู้สนองพระบรมราชโองการบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรี เหตุผล หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้คือ เนื่องจากพระราชบัญญัติระเบียบกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิรับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภากรุงเทพที่ยังไม่ได้แก้ไขให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พ.ศ. 2538 ประกอบกับการมีบทบัญญัติบางประการที่ยังไม่เหมาะสมสมควรแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติดังกล่าวให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พ.ศ. 2538 และให้เหมาะสมยิ่งขึ้นจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พ.ศ. 2538 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับที่ 4 พ.ศ. 2542 ภูมิพลอดุลยเดช ปล.ให้ไว้ณวันที่ 15 ตุลา พ.ศ. 2542 เป็นปีที่ 54 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าโดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครจึงทรงพระโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินี้ไว้โดยคำแนะนำและคำยินยอมของรัฐสภาดังต่อไปนี้ มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2542 มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา 3 ให้ยกเลิกความในวงเล็บ 1 ของมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครฉบับที่ 3 พ.ศ.
2539 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน 1. มีสัญชาติไทย แต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้รับสัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี มาตรา 4 ให้ยกเลิกความในมาตรา 5 ของมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร ในพ.ศ. 2528 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน วงเล็บ 5 อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มาตรา 5 ให้ยกเลิกความในวงเล็บ 1 ของมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน 1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด มาตรา 6 ให้ยกเลิกมาตรา 15 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 มาตรา 7 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นวงเล็บ 9 มาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 9. ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครได้ลงคะแนนเสียงให้พ้นจากตำแหน่งตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและถ้าสมาชิกภาพของสภากรุงเทพสิ้นสุดลงพร้อมกันทั้งหมดเพราะเหตุดังกล่าวให้ถือว่าเป็นการยุบสภากรุงเทพมหานคร มาตรา 9มาตรา 8 ให้เพิ่มความต่อไปนี้แทนวงเล็บ 9 มาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 วงเล็บ 9 ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครได้ลงคะแนนเสียงให้พ้นจากตำแหน่งตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น มาตรา 9 ให้เพิ่มความต่อไปนี้ใน 14 ทวิ มาตรา 89 แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 14 ทวิ บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น มาตรา 10 ให้ยกเลิกความในวรรคหนึ่งของมาตรา 98 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา 98 ร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครจะเสนอได้ก็แต่โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สมาชิกสภากรุงเทพ หรือราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตกรุงเทพ ตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าเสนอชื่อข้อบัญญัติท้องถิ่น ในกรณีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นผู้เสนอ ต้องมีสมาชิกกรุงเทพมหานครลงนามไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด ผู้รับสนอง พระราชบรมราโช ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรี เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้คือโดยที่บทบัญญัติตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพในส่วนของการกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิเลือกตั้งและผู้มีสิทธิรับสมัครเลือกตั้งที่เกี่ยวกับการมีสัญชาติไทยและการถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งยังไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนอกจากนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยยังได้เพิ่มสิทธิของราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถลงคะแนนเสียงให้สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งตามที่กฎหมายบัญญัติและให้มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอต่อประธานสภาท้องถิ่นเพื่อให้สภาท้องถิ่นพิจารณาออกข้อบัญญัติท้องถิ่นได้รวมทั้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีของท้องถิ่นสมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญดังกล่าวจึงจำเป็นต้องตาพระราชบัญญัตินี้ ให้เป็นไปตามบทบัญญัติ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครแก้ไขฉบับที่ 5 พ.ศ. 2550 ภูมิพลอดุลยเดช ปล.ให้ไว้ณวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2550 เป็นปีที่ 62 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าโดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติดังต่อไปนี้มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับที่ 5 พ.ศ. 2550 มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา 3 ให้ยกเลิกวงเล็บ 6 ของมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพ พ.ศ. 2528 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพฉบับที่ 3 พ.ศ. 2539 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกสรยุทธ จุลานนท์ นายกรัฐมนตรี เหตุผลในการประกาศใช้พรบฉบับนี้คือโดยที่ประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขห้ามมิให้เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลเพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องสภาพทางกายแต่บทบัญญัติมาตรา 16 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพ พ.ศ.
2528 เป็นบทบัญญัติที่ถือปฏิบัติต่อบุคคล เพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องสภาพทางกาย สมควรแก้ไขบทบัญญัติดังกล่าวให้สอดคล้อง กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงจำเป็นต้อง ตราพระราชบัญญัตินี้ กับรัฐธรรมนูญ